เออ หนูจะไม่ให้ได้เอามาพาหนูนอนอีกแล้ว เลยดิฮะไอ้แดดไส้ปวดมันจะคดเลย แล้วแต่ถ้ามาดูได้ได้ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เขาไม่แต่เราก็ลงมาเดิน
รู้รู้บอกให้นอนก็นอนเขาชอบมาได้มาได้เข้ามาดูได้ครับเข้ามาดูได้ แต่เงียบนิดนึงนะครับ
สวัสดี พ่อสวัสดี
โอเคสบาย
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ตูด
นี่บอสของผมของผม channel
มาหลงหลงหลงด้วย นี่แล้วพี่ยอดพี่ยอดบอกผิดทางด้วย
ใช่ใช่เขาปิดปิดปิดถนนถ้าไม่ปิดถนนเข้ามาเลย
ไม่แล้วเมื่อกี้ต้องต้องเลี้ยวซ้ายพอถึงทางแยกอะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วพี่ยอดบอกให้ตรงไปใช่ไหมดีที่ขับรถมาไป
ไม่ใช่ต้องโดยจากทางที่ปิดอะแล้ววิ่งมาแล้วเลี้ยวซ้ายทางนี้
พี่ยอดไม่รู้แม่มนแม่มนบอกว่าให้ตรง
ขอนะไอ้อย่างเรื่องเกี่ยวกับเขาถ่ายทำเขาเล่นละครเขาเป็นเข้าฉากกันอยู่เนี่ยขอแต่ถ้าเป็นเบื้องหลังได้ได้อย่าอย่าเพิ่งไปลงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนลงไปแล้วเหรอ ไม่เขายังตัดไม่เสร็จหรอก ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบลง นะใครลงไปรู้ไปผมหน่อยแต่ถ้าอย่างเงี้ยลงได้เลยอย่างเงี้ยลงได้เลยอย่างเงี้ยไม่ว่ากันแต่ถ้าตอนถ่ายตอนถ่ายที่ที่ฉากที่พ่อนั่งอยู่อะไรเงี้ยที่ผมเดินออกก่อนผมเดินออกนั้นนะ ขออย่าเพิ่งไปลงเพราะมันเป็นเป็นฉากในละคร อะไรที่เป็นฉากในละคร แจ้งอ่าพี่แจ้งไอ้ไอ้โด่งไปแล้วไง ไม่มีหนวดนะไม่ค่อยเห็นพี่ไทยมีหนวดนะ รอเลยครับพี่ไทยก็รอรออยู่แล้วนี่ ลืมพ่อผมน่าน่ารักครับ ตอนตอนเย็นก่อนพี่ยอดไปบอก ได้เลยครับ ได้ครับ นี่เหมือนกันครับดาราหนึ่งดาราศูนย์ดาราศูนย์ดาราหนึ่งดาราสอง
ดาราศูนย์ดาราหนึ่งดาราสอง
แต่จะไม่เห็นอะไรจะเห็นแต่ตูดนะหันตูดให้ยิงครับดังและยิงครับ
เอาไปไปเข้าโบสถ์
เข้าโบสถ์